สวัสดีค่ะแฟนเพจ เอ็ม จี ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับรถ เอ็ม จี ห้า D Plus สีดำแต่งดุมากคันนี้จะบอกเลยนะ เป็นรถสีดำที่เจี๊ยบแต่งได้ดุจริงๆ ไม่ว่าจะชุดแต่งรอบคันนะคะ ที่เน้นโทนสีดำแล้วก็ใส่แม็กขอบ สิบเก้า ครอบเบรกคาลิเปอร์คันนี้บอกเลยว่าเป็นสีเหลืองตัดกับตัวรถสีดำได้ดูดีมีสไตล์มากๆ เจี๊ยบแนะนำเลยลูกค้าลองดูรีวิวนี้ของเจี๊ยบนะคะ แล้วลองไป mix and match ในความชอบของคุณลูกค้า เพราะอย่างที่เจี๊ยบบอกค่ะ บางทีลายล้อแม็กอะลูกค้าอาจจะไม่ชอบลายนี้ อยากจะได้เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด เหมือนเดิม หรืออยากจะได้เป็นแม็กขอบ สิบแปด หรืออยากจะได้เป็นแม็กขอบ สิบเก้า แบบคันนี้เลย ลองไปดูวิดีโอย้อนหลังของเจี๊ยบ หรือว่าแคปพวกลายล้อแม็กที่ชอบมาให้เจี๊ยบดูได้เลยนะคะ ราคาบอกเลยว่าพิเศษสุดๆค่ะ มาเรามาเริ่มดูคันนี้กันเลยดีกว่า เริ่มจากด้านบนเลยนะคะ คันนี้นะคะ ฝากระโปรงหน้าเนี่ยจะบอกเลยว่าเรามีการใส่สติกเกอร์ของ Wanrrick ด้วยนะคะ ก็คือไล่เฉดสีตั้งแต่เทาอ่อนจนถึงเทาเข้มนะคะ เพิ่มความดุเข้าไปอีกกับตัวสกูปด้านหน้าสีดำพร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า Wanrrick แบบนี้นะคะ เป็นตัวหนังสือนูนค่ะ ส่วนสเกิร์ตอะค่ะของชุด Wanrrick อย่างที่เจี๊ยบแจ้งทุกไลฟ์เลยนะคะ หรือว่าทุกคลิปวิดีโอของเจี๊ยบอะคือเขาจะเป็นชุดสเกิร์ตที่มีความใหญ่ทำให้รถ เอ็ม จี มันดูดุดันนะคะ เพิ่มความหล่อความ smart เวลาขับขี่จะบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะคะ ไม่พอเท่านั้นอย่างที่เจี๊ยบแจ้งใช่ไหมคะว่าด้านหน้าแต่งดุแล้ว ด้านข้างค่ะ เจี๊ยบมีการเสริมหล่อด้วยลายล้อแม็ก Lenso เลยนะคะ แต่น็อตล้อจะต้องแจ้งก่อนว่า เอ็ม จี ต้องใช้น็อตล้อเดิมที่มาจากโรงงานนะคะ ครอบเบรกคาลิเปอร์คันนี้ใช้สีเหลืองค่ะ พอเราใส่แม็กขอบ สิบแปด หรือขอบ สิบเก้า เนี่ย แน่นอนซีรีส์ยางจะแตกต่างกัน แต่ความเต็มซุ้มจะเท่าๆกัน คุณลูกค้าลองดูแบบเคสเนี้ยลูกค้าอาจจะแบบโชว์ลายล้อแม็กดูสวยมากค่ะ คันนี้นะคะ มือจับจะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถ มีปุ่ม keyless เปิดปิดเข้าออกสะดวกสบาย มีระบบสลูปแล้วก็มีตัวคิ้วโครเมียมรอบคันเลยเห็นไหมคะว่ารถคันนี้มันตกแต่งดีไซน์มาได้ดูดีจริงๆ แล้วก็เจี๊ยบเสริมหล่อด้วยสเกิร์ตด้านข้าง เจี๊ยบแจ้งก่อนเลยนะว่าสเกิร์ตของตัว Wanrrick คันนี้เจี๊ยบใส่เป็นสีดำดุๆให้กับคุณลูกค้าเลย ไม่พอเท่านั้น ไม่ว่าจะด้านหน้าหรือด้านข้างที่เจี๊ยบมีการแต่งหล่อให้แล้ว ท้ายรถจะบอกเลยว่าหล่อยิ่งกว่า เรามาดูท้ายรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ท้ายรถเนี่ยจะใช้ตัวสปอยเลอร์ทรงแนบสีดำค่ะคุณลูกค้าคะแล้วก็ตัวสเกิร์ตท้ายอ่ะมันเป็นปลายท่อคู่ซ้ายขวาโชว์ diff sensor สีดำเงา เจี๊ยบบอกเลยนะว่ามันทั้งหล่อทั้งสปอร์ต เจี๊ยบต้องบอกว่ารถสีดำคันนี้มันดุจริงๆ เจี๊ยบว่าเป็นรีวิวที่เจี๊ยบอ่ะแต่งออกมาได้ดีจริงๆนะคะ ลูกค้าลองดูได้เลย เห็นรถภายนอกหล่อกันขนาดนี้แล้วเราไปดูภายในของ เอ็ม จี ห้า D Plus กันค่ะ ภายในของ เอ็ม จี ห้า D Plus นะคะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยมีครบ มีระบบ cruise control หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ แล้วเจี๊ยบบอกเลยว่าตัวนี้มีระบบเบรกไฟฟ้า ระบบออโต้โฮ และที่สำคัญมีที่เก็บแว่นตา และมีสลูปบานใหญ่เป็นยังไงบ้างคะอ๋อลืมบอกไปนี่มีเบาะปรับไฟฟ้า แล้วตัวเบาะค่ะเจี๊ยบต้องแจ้งก่อนเลยว่าจะเป็นเบาะค่ะที่มีลักษณะเดียวรุ่นเดียวกัน สเปคเดียวกันกับรุ่นท็อปเลยนะคะ ในรุ่น X แต่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าเกิดใครอยากได้รถแต่งสไตล์นี้ สามารถทักมาหาเจี๊ยบและทีมงานได้เลย เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นหน้ารถกันดีกว่าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถ เอ็ม จี ห้า D Plus สีดำแต่งดุๆแบบนี้ อยากได้โปรโมชั่นดีๆ ใส่แม็กขอบ สิบเจ็ด ขอบ สิบแปด ขอบ สิบเก้า ชุดแต่งรอบคัน โปรดาวน้อย โปรดอกเบี้ยพิเศษ โปรชุดแต่งจะมีให้เลือกหลากหลายแคมเปญอยู่ที่คุณลูกค้าเลยว่าชอบแบบไหนนะคะ สามารถติดต่อมาหาเจี๊ยบได้ค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า แล้วอย่าลืมนะคะ ทักเข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดก็ได้ที่ แอส ไซน์ นะคะ เอ็ม จี สองพัน นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมกด Subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆของ เอ็ม จี แต่งหล่อๆทุกคัน แล้วก็ฝากติดตามนะคะ จะมีหลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะคะ เอ็ม จี ผู้จัดการเจี๊ยบนะคะ มีหลายช่องทางมากๆนะคะ และอย่าลืมนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทย เจี๊ยบมีทีมงานส่งมอบรถ มีทีมไฟแนนซ์บริการให้คุณลูกค้าถึงบ้านเลย เพียงแค่ลูกคุณลูกค้าเตรียมเอกสารให้เจี๊ยบนะคะ ตามที่เจี๊ยบแจ้งไปนะคะ รู้ผลเร็วภายใน สาม วัน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ